안녕하세요 สวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับเราจะมาดูเกี่ยวกับไวยากรณ์ภาษาเกาหลีกันนะครับ เรารู้จักประโยคปฏิเสธคำว่า 안 ใช่ไหมครับ 안 แปลว่าไม่ใช่ไหมครับ วันนี้ครับเราจะมาดูประโยคปฏิเสธอีกแบบหนึ่งนะครับคำช่วยที่เราใช้ในการปฏิเสธนะครับ มาดูประโยคนี้ครับ 오늘 너무 바빠요. 그래서 못 만나요. 오늘 너무 바빠요 นะครับ 오늘 วันนี้ใช่ไหมครับ 너무 นะครับมากนะครับ 너무 แปลว่ามากนะครับ 바빠요 คือยุ่งนะครับ 오늘 너무 바빠요 ก็คือวันนี้ยุ่งมากนะครับ 그래서 ดังนั้นนะครับ 못 만나요 นะครับ 못 คำนี้นะครับ แปลว่าไม่สามารถครับ 만나요 คือพบหรือว่าเจอ เพราะฉะนั้นประโยคนี้ก็จะพูดว่าอะไรครับ วันนี้ยุ่งมากดังนั้นไม่สามารถเจอได้นะครับ ดังนั้นไม่สามารถเจอได้นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาดูเกี่ยวกับการใช้คำว่า 못 นะครับ วางไว้หน้าคำกริยานะครับ 못 คำนี้นะครับเป็นคำที่ใช้ในการปฏิเสธแปลว่าไม่ได้หรือว่าไม่สามารถนะครับ ใช้ปฏิเสธเมื่อเราไม่สามารถทำกิจกรรมนั้นได้นะครับ มาดูประโยคตัวอย่างครับ 주말에 등산 가요? 주말에 등산 가요? เฮ้ยหยุดเสาร์อาทิตย์เนี้ยไปปีนเขาไหมนะครับ ไปปีนเขาไหม แล้วก็คนตอบตอบว่าอะไรครับ 아니요 못 가요. 아니요 못 가요 นะครับ ก็คืออะไรครับ ไม่ไปไม่ได้ครับไปไม่ได้นะครับ หรือว่าในประโยคตัวอย่างครับ 저는 김치를 못 먹어요. 저는 김치를 못 먹어요 นะครับ ก็คืออะไรครับ ฉันน่ะกินกิมจิไม่ได้นะ ฉันกินกิมจิไม่ได้ครับผม หรือว่าในประโยคนี้ครับ มีคนถามเราครับ 피곤해요? 피곤해요? เฮ้ยเหนื่อยไหม 네, 어제 잠을 못 잤어요. 네, 어제 잠을 못 잤어요 นะครับ เมื่อวาน ใช่ เมื่อวานอะไรครับ เมื่อวานนอนไม่หลับครับผม เมื่อวานนอนไม่หลับก็เลยเหนื่อยใช่ไหมฮะ หรือว่าในประโยคสุดท้ายครับ เขาถามอะไรครับ 어제 쇼핑했어요? 어제 쇼핑했어요? เมื่อวานได้ช้อปปิ้งไหมอ่ะนะครับ แล้วก็คนตอบก็ตอบว่าอะไรครับ 아니요, 못 했어요. 아니요, 못 했어요 นะครับ ก็คืออะไรครับ ไม่ได้นะ ไม่ได้ช้อปปิ้งนะครับ มาดูการใช้ 못 ครับ 못 ก็คือใช้ง่ายๆเลยนะ ถ้าเราใช้คำว่า 안 เป็นนะครับ 못 ก็คือใช้เหมือนกับคำว่า 안 เลยนะครับ วางไว้หน้าคำกริยานะครับ สมมุติว่าเรามีคำว่า 먹다 ใช่ไหมครับ 먹다 คือกินใช่ไหมถ้าเราจะใช้ว่ากินไม่ได้ก็จะเป็นอะไรครับ 못 먹다 นะครับ 못 먹다 ซึ่งเราจะผันเป็นอะไรก็ได้นะครับ อย่างเช่น 못 먹어요 ก็ได้ใช่ไหมครับหรือว่าจะเป็นอะไรครับ 못 먹습니다 นะครับ ก็ได้ใช่ไหมครับหรือว่าเป็นคำถามครับ 못 먹어요 นะครับ 못 먹어요 หรือว่าจะเป็น 못 먹습니까 นะครับ 못 먹습니까 นะครับ เป็นรูปอดีตก็ใช้คู่ได้นะครับ ใช้ได้นะครับ เช่น 못 먹었어요 นะครับ 못 먹었어요 นะครับ 못 먹었어요 เห็นไหมครับ เวลาที่เราจะใช้หมดก็ใช้ง่ายๆนะครับ วางไว้หน้าคำกริยาเลยนะครับ เราสามารถวางไว้หน้าคำกริยาได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูประโยคตัวอย่างกันนะครับ ว่าเอ้ยถ้าเกิดเราใช้คู่กับหมดแล้วนะครับ มันจะเป็นยังไงนะครับเราลองมาดูนะครับ อย่างเช่น 가다 ใช่ไหมครับ 가다 แปลว่าไป เราใช้คู่กับหมดแล้วก็เอาหมดมาวางไว้ด้านหน้าครับ เป็น 못 가다 นะครับ เช่น 학교에 못 가요 학교에 못 가요 ก็คืออะไรครับ ไปโรงเรียนไม่ได้นะครับ ไปโรงเรียนไม่ได้นะ ไม่สามารถไปโรงเรียนได้ครับ หรือว่า 먹다 ที่แปลว่ากิน เอาหมดมาเติมด้านหน้าก็จะเป็นอะไรครับ 못 먹다 นะครับ 못 먹다 นะครับ อย่างเช่น 너무 매워요 그래서 못 먹어요 너무 매워요 그래서 못 먹어요 นะครับ ก็คืออะไรครับ เฮ้ยเผ็ดมากเลยอ่ะ ดังนั้นก็เลยกินไม่ได้นะครับแต่ข้อควรระวังนะครับ ถ้าคำกริยานั้นเป็นกริยาที่มีคำว่า 하다 อยู่นะครับ เป็นคำที่มีคำว่า 하다 อยู่นะครับ เราจะต้องเอาหมดนะครับ มาวางไว้ด้านหน้า 하다 นะครับหมดมาวางไว้ด้านหน้า 하다 นะครับ 하다 นะครับ อันนี้มันพิมพ์ตกไปไม่เป็นไรเอาหมดมาวางไว้ด้านหน้า 하다 ครับ เช่น 공부하다 นะครับ ก็จะกลายเป็น 공부 못하다 นะครับอย่างเช่นอะไรครับ 너무 시끄러워요 โอ้เสียงดังมากเลยอ่ะ 그래서 ดังนั้นครับ 공부 못해요 너무 시끄러워요 그래서 공부 못해요 นะครับ ก็คือเสียงดังมากเลย ก็เลยฟังไม่ได้ก็เลยเรียนไม่ได้นะครับ สุดท้ายครับ ถ้าเป็น 듣다 นะครับ 듣다 เราก็แค่เอาหมดมาวางไว้ด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นอะไรครับ 밖에 소리가 너무 커요. 그래서 수업은 못 들어요. 밖에 소리가 너무 커요. 그래서 수업은 못 들어요. ข้างนอกอ่ะเสียงมันดังมากเลยครับ ข้างนอกเสียงมันดังมากเลย ดังนั้นก็เลยเรียนฟังคลาสเรียนไม่รู้เรื่องนะครับคลาสเรียนไม่รู้เรื่องนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูอีกนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นคำกริยาอื่นๆบ้างนะครับเราลองมาเปลี่ยนด้วยกันนะ สมมุติว่าคำนี้ครับ 읽다 ใช่ไหมครับ อ่านไม่ได้ครับ อ่านไม่ได้ก็จะเป็นอะไรครับ 못 읽어요 ใช่ไหมครับ 못 읽어요 นะครับ 못 읽어요 นะครับ หรือว่าจริงๆแล้วมันก็จะมาจากคำว่าอะไรครับผม 못 읽다 นะครับ แล้วก็กลายเป็น 못 읽어요 นะครับอันนี้ผันให้เรียบร้อยแล้วนะครับ สมมติครับถ้าเป็น 앉다 นั่งนะครับ ก็จะกลายเป็นอะไรครับ 못 앉다 นะครับ ผันก็จะกลายเป็นอะไรดีครับ สมมติใช้กับ 습니다 ก็ 못 앉습니다 ใช่ไหมครับ 못 앉습니다 แต่ถ้าเกิดว่าเป็น 샤워하다 ครับเราจะเอา 못 วางไว้ตรงไหนครับผม ใช่ครับ วางไว้ระหว่าง 샤워 นะครับ กับ 하다 ใช่ไหมครับ ก็จะเป็น 샤워 못 하다 นะครับ 샤워 못 하다 นะครับ ก็จะผันเป็น 요 สมมตินะครับ ผันเป็น 요 ก็จะเป็น 샤워 못 해요 นะครับ 샤워 못 해요 นะครับต่อไปครับ ถ้าเป็น 사랑하다 ครับ รักนะครับ ก็จะกลายเป็นอะไรครับ 사랑 못 하다 นะครับ 사랑 못 하다 นะครับ ซาผันใช้คู่กับ 습니다 ครับก็จะเป็น 사랑 นะครับ 사랑 못 합니다 เห็นไหมครับ 사랑 못 합니다 นะครับนอกจากนี้ครับ มันใช้กับกริยาได้ทั้งหมดเลยนะ สมมุติว่าเราจะใช้คำว่าอะไรดีครับ 걷다 ใช่ไหมครับ 걷다 เดินนะครับ ก็จะกลายเป็น 못 걷다 นะครับ 못 걷다 ก็จะกลายเป็นอะไรครับ 못 걸어요 นะครับ 못 걸어요 เดินไม่ได้เห็นไหมครับพวกนี้นะครับ 못 นะครับคำนี้แปลว่าไม่สามารถหรือว่าไม่ได้นะครับ ข้อหลักๆของมันคือมันสามารถใช้ได้แค่เฉพาะกริยาที่เป็นการกระทำนะครับ ไม่สามารถใช้กับคำที่ใช้บอกสภาพบอกความรู้สึก เช่น ตัวนี้ครับ 못 못 더워요 못 더워요 แบบนี้ได้ไหมครับแบบนี้นะครับ 못 더워요 แบบนี้ใช้ไม่ได้นะครับ ใช้ไม่ได้ 못 더워요 นะครับ ใช้ได้แค่เฉพาะคำกริยาเท่านั้นนะครับ ใช้ได้ เพราะว่ามันเป็นการบอกว่าเราไม่สามารถทำกิจกรรมนั้นได้ไม่สามารถทำกิจกรรมนั้นได้นะครับ เราก็เลยใช้คำว่า 못 นะครับโอเคครับผม อีกอย่างหนึ่งนะครับที่เราจะเห็นคำว่า 못 ใช้มากกว่า 안 ในหลาย ๆ ครั้งก็คือการปฏิเสธการเชิญชวนครับผม การปฏิเสธการเชิญชวนนะครับ เช่น 같이 노래방에 가요 นะครับ 같이 노래방에 가요 จริงๆเราสามารถตอบได้ 안 가요 ก็ได้ครับ หรือว่า 못 가요 ก็ได้ครับ แต่คนปกติแล้วนะครับ เราจะเลือกตอบนะครับ โดยปกติแล้วเราจะเลือกตอบว่า 못 가요 มากกว่านะครับ เพื่อรักษาน้ำใจของคนที่ชวนเราครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราบอกว่า 안 가요 เนี่ย มันเหมือนกับว่าเราเอ้ยไม่ไปไม่ปฏิเสธไปตรงๆเลยครับ ไม่ไป แต่ถ้าเกิดเราใช้คำว่า 못 가요 นะครับ มันก็จะเหมือนกับว่าเอออยากไปนะ แต่ว่าไปไม่ได้อะไรประมาณนั้นครับผม ยังไงก็อย่าลืมกลับไปทบทวนด้วยนะครับ오늘 여기까지 마치겠습니다. 감사합니다. ขอบคุณมากครับ